เอาสวัสดีครับท่านนักดอนครับ โอ้ยโอ้ยขี้มันตัวนี้ ป๊าด เอามื้อนี้มาใส่บาตรครับ
ค่ะ นอกจากแขกผู้มีเกียรตินะคะผู้นำชุมชนนะคะท่านนายอำเภอท่านพิริยา
หมอครับมาแต่ไสครับ ใหญ่มาใหม่บ่ดิโอ้ขออนุญาตถ่ายเอายอดวิวเลยนะครับ ว้าดที่โตสิบปีที่สัตว์ผมจะได้ไปอนามัยตัวนี้ผมไออยู่ดิมื้อนี้ ผมไอ
โอ้ยยังเขียนตรวจมือนี่
โอ้ย <laughs> หมอเจียนตรวจก็ได้ ไปใส่ชุดขาว มึงดูล่ะ เทั้งคนเทั้งเสือแหล่เบิด <laughs> เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลงลงลงไป มาทำบุญแต่เช้า พู้นน่ะแม่ออกแม่จี้ โอ้ยผมล่ะบ่มีขันน้ำหมู่โอ้ย
โอ้ยถุงยางก็ได้
เนี่ยใส่ถุงยางเนาะ
โอ้ยเกี่ยวครับใส่ถุงยาง ไปบ้านก็ใส่ถุงยาง
<coughs> โอ้ยไอบ่เซา เราต้องมาถ่ายรูปก่อน
ค่ะตอนนี้อยู่ที่พิธีการใส่บาตรนะคะเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะใส่บาตรนะคะค่อยๆทยอยลุกขึ้นมานะคะ
ครับพี่
กิจกรรมทำบุญตักบาตรและตรวจสุขภาพพระสงฆ์ในห้วงเข้าพรรษานี้นะคะเพื่อส่งเสริมนะคะให้เกิดนะคะการตระหนักในการส่งเสริมสุขภาพของพระสงฆ์เสริมสร้างให้เป็นวัดที่รอบรู้ด้านสุขภาพนะคะและขับเคลื่อนการดำเนินงาน ธรรมนูญนะคะสุขภาพพระสงฆ์นะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยค่ะ ส่งผลนะคะให้พระสงฆ์ของเรานะคะมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจค่ะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะและสุขภาพที่ดีค่ะ
เกมอน มื้อนี้รูปตักบาตรคือสิเต็มเฟซเนาะเฮาเนาะ
บ่ล่ะบ่ไทยเทื่ออยู่
เอาบ่ข่อยนี่แหล้ว
แม่นอยู่เจ้า
ค่ะ อีกท่านหนึ่งที่เพิ่งมาถึงนะคะ